ครับต่อไปจะเป็นการตั้งค่าของตัว ปุ่มกดนะครับปุ่มกด ถ้าเรากดที่ start นะครับมันก็จะ มันก็จะเดิน ตามเริ่ม ต่อนะครับ มันจะโชว์ค่า ยี่สิบ แล้วก็เริ่มนับเป็น นับเดินหน้าไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ นาที ก็นับไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากจะออก เรากดตรงนี้ได้เลย คือเหมือนกับการยกเลิกนะ กดประมาณสามครั้ง แล้วก็กดตรงนี้นะครับรีโมท มันจะรีเซ็ต ทีนี้เราอยากเปลี่ยนโหมดเป็นนับ ถอยหลัง นะครับ up down ครับถอยหลัง เราโชว์ยี่สิบก็คือยี่สิบนาทีนับถอยหลังแล้วกด start เลย นี้ก็กด แล้วก็นับไปถึงศูนย์แล้วก็ กระดิ่งดังแล้วก็ออกจากจับเวลา ในการที่ ตั้งค่าครับตั้งค่าตั้งค่าพวกนี้ครับเหมือนกับตั้งค่ากับตัวนี้ ตั้งค่าเราก็กดตัวนี้ประมาณ ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็เป็นลูกเล่นต่างๆของระหว่างที่เราจับเวลานะ สมมติผมจับเวลาเดินหน้า จับเวลาเดินหน้า ผมอยากรู้ว่า เวลาที่เราตั้งไว้เท่าไหร่ผมก็ กด ค่านี้มาก่อนค่าถอยหลัง ยี่สิบ นาทีแสดงว่าเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นาทีนะ ทีนี้เราก็กดเดินหน้าใหม่ตรงนี้ผมก็บอกว่าอัพก็คือว่าเริ่มจับเวลาเดินหน้า นี่เราก็ กดจับเวลาเลยนะก็คือกดตัวนี้ ปุ่ม เขียนว่าเดินหน้าตรงนี้นะ สังเกตว่ามันจะโชว์ค่า ยี่สิบ ก่อนนะเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้เราจับเวลาที่ ยี่สิบ นาที นะ แต่ว่าระหว่างที่เรา ระหว่างที่เราจับเวลาเนี่ยเราอยากจะดูว่าค่าที่เราจับไว้ เราตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ก็สามารถดูได้ครับโดยกดปุ่มตรงนี้ ครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ มันจะโชว์แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้ากดยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่าเวลาเนี้ก็เดินเหมือนเดิมนะมันจะโชว์แค่แป๊บนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นเป็นหลัก ทีนี้เราอยากที่จะหยุดเวลาชั่วคราวก็ได้นะหยุดเวลาชั่วคราว ตรงนี้ อ่ามันจะหยุดชั่วคราวไว้ แต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าผมทำเผื่อเอาไว้ กดอีกทีมันก็เดินเหมือนเดิม นะ แล้วเราจะออกกลางคันแล้วก็กดตรงนี้ครับที่เขียนว่าออก ครับ ออกตรงนี้ ปุ่มล่างสุด ก็ประมาณสามครั้งนะ อ่ามันจะค้างค่าไว้ หมายความว่าค่าที่เราออกมาเนี่ย เราใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีหกวินาที ถ้าเราอยากรีเซ็ตค่านี้ก็กดตัวนี้ครับ กดที่ตัวล่างที่เขียนว่าออก แล้วว่ารีเซ็ตมันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์อันนี้พร้อมที่จะจับเวลาใหม่ โอเคนะครับ